ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ตุ๊กพามาเดินช้อปปิ้งที่สวนจตุจักรช่วงวันเสาร์นะคะ ประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะคะ เผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจที่จะมาซื้อของที่สวนจตุจักรมาชมบรรยากาศกันเลยนะคะ ว่าช่วงโควิดที่ผ่านมานี้นะคะ ที่สวนจตุจักรเป็นยังไงกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ร้านเสื้อร้านนี้ก็เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะ ร้านเสื้อผ้าร้านนี้นะคะ มีคนละครึ่งด้วยค่ะ ร้านขายน้ำปลาหวานร้านนี้ก็มีคนละครึ่งค่ะ ช่วงบ่ายนะคะ แดดร้อนคนเดินก็น้อยค่ะ ร้านนี้ขายสายคล้องแมสนะคะ ก็ใช้คนละครึ่งได้ค่ะ ร้านนี้ก็ใช้คนละครึ่งได้ค่ะ ร้านนี้ก็มีคนละครึ่งค่ะ ร้านเสื้อร้านนี้ก็ใช้คนละครึ่งได้ค่ะ ร้านนี้ขายหมวกหลากหลายแบบเลยค่ะ ร้านนี้มีกระเป๋าขายหลายแบบเลยค่ะ กางเกงยีนร้านนี้เท่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณลานหอนาฬิกาค่ะ ช่วงนี้นะคะก็มีงานมหกรรมไม้ประดับขนาดเล็กพวกแคคตัสนะคะ เริ่มงานตั้งแต่วันที่ 7 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 27 ธันวาคม 2563 นี้ค่ะ ณ บริเวณร้านเล่หอนาฬิกา Jatuchak ค่ะ ไปเลือกซื้อเลือกหาชมได้นะคะ มีไอติมเขย่าแบบนี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆเคยทานกันบ้างไหมคะ ร้านผลไม้รถเข็นร้านนี้ก็เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งค่ะ
เป็นหมูหรือไก่อะคะ
หมูครับไส้กรอกไก่ลูกชิ้นหมูครับ
ขายเท่าไหร่อะคะ
รวม40ลูกชิ้นล้วน30ครับ
อ๋อ
ได้เลย เอาเลยครับ ฟังทำไม อร่อยจริง
ร้านนี้ขายจานชามแก้วเซรามิกสวยๆหลากหลายแบบเลยนะคะ ใครสนใจลองแวะมาดูนะคะ ที่ตลาดนัดสวนจตุจักรเปิดขายเสาร์อาทิตย์นะคะ มีสินค้าหลากหลายให้เลือกช็อปค่ะ บางร้านก็เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยนะคะ ปกตินะคะที่เคยมาเดินตลาดนัดสวนจตุจักรจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะแยะเลยค่ะ แต่ช่วงโควิดเข้าใจเลยค่ะว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินี่หายไปเลยค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจมาเดินช้อปปิ้งนะคะ ที่สวนจตุจักรก็แวะเข้ามานะคะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ ไว้พบกันคลิปต่อไปค่ะ